ทรงพระคุญาติแตายิ่งใหญ่ประกอบด้วยพระบรมเทชานุภรัิพารการพระปัญญาและพระราชทรย์โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือรรมังกรรจายทกยังปิดสังฆทานารนันชาบิ Oh. Uh -huh.